สวัสดีครับทุกท่านใน Channel ขวัญลามาเซียครับเจอกันในวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับติดตามข่าวสารของบาร์เซโลนากันแล้วก็ค่ำคืนนี้ครับหยุดไปไม่กี่วันพักแค่ สอง วันเท่านั้นนะครับก็บอลเตะอีกแล้วแล้วก็เป็นศึกใหญ่ด้วยเอลกลาซิโก้ครับจะบุกไปเยือนเรอัลมาดริดในเวลาตีสองนะครับก็คลิปนี้เนี่ยเราจะจัดหนักจัดเต็มครับโหมโรงก่อนเอลกลาซิโก้นะมาดูความพร้อมปรีวิวต่างๆแล้วก็บทสัมภาษณ์นะครับวันนี้เก็บมาฝากเพียบเลยนะทั้งกาบีรู้สึกยังไงที่กลับมาจากอาการบาดเจ็บได้ลงสนามแล้วมีความมั่นใจมากน้อยแค่ไหนนะแฟรงกี้เดยองจะกลับมายึดตำแหน่งตัวจริงได้หรือเปล่าฮันซี่ฟลิกมองยังไงกับเอลกลาซิโก้ครั้งแรกของตัวเขาในฐานะของโค้ชนะครับแล้วก็มาฟังความคิดเห็นของอดีตตำนานนะเซคิโอกุนอาเกโรหลุยฟิโก้ว่าเขามองยังไงนะครับแล้วก็เหมือนเดิมคาดการณ์ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงและฟันธงสกอร์นะครับก็เพื่อนๆฝากกดไลค์ให้กันด้วยขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนครับกับทัวร์ดูบอลดีว่าพาสทัวร์ครับออกแบบโปรแกรมได้ตามงบทัวร์ดูบาร์ซ่าเริ่มต้นเพียงแค่ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทราคานี้ยังไม่รวมตั๋วเครื่องบินนะครับก็ได้ตั๋วดูบอลโรงแรมที่พักสี่วันสามคืนได้ Airport Hotel ครับแล้วก็บริการแบบครบวงจรนะมีไกด์นำเที่ยวมีรถรับส่งต่างๆติดต่อได้เลยนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ศูนย์ หก ห้า สี่ ห้า เก้า ห้า ห้า หก ห้า นะใครอยากจะไปเปิดประสบการณ์ก็เรียนเชิญที่ Diva Plus ราคาดีมากจริงๆนะครับใครที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพเพศชายนะขอแนะนำที่ Dr.Trinwellness Clinic ครับอยู่ที่อาคารเดอะไนน์ทาวเวอร์พระรามเก้านะครับดูแลสุขภาพด้วยทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญแบบครบวงจรพักผ่อนไม่เพียงพอรู้สึกไม่สดชื่นมีปัญหาน้องชายไม่แข็งตัวฟื้นฟูหลอดเลือดให้กลับมาแข็งแรงนะสำหรับใครที่นอนดึกดื่มแอลกอฮอล์หรือว่าโอ้โหใช้ชีวิตแบบไม่ดูแลตัวเองเนี่ยก็ลองปรึกษาได้นะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก ห้า ห้า เก้า เก้า สี่ หรือว่าจะทักมาถามผมเนี่ยผมก็ให้คำปรึกษาเบื้องต้นได้เพราะผมก็ใช้บริการกับคลินิกนี้เช่นกันนะแล้วก็ใครที่มองหาอะไหล่แต่งมอเตอร์ไซค์ครับก็แนะนำ เอ็น ที ยี่สิบเก้า Racing Shop นะมีให้เลือกซื้อหลากหลายแบบปลอกแฮนด์ปั๊มเบรกกระปุกน้ำมันต่างๆนะครับก็เข้ามาเลือกซื้อกันได้นี่ใครเปิดร้านแต่งใครเปิดอู่ก็แนะนำร้านนี้เลยนะครับของดีมีคุณภาพแล้วก็นะไม่โกงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเอาชื่อผมเนี่ยเป็นประกันได้เลยนะครับเรื่องแรก เรามาดูเจ้าหนูกาบีกันก่อนก็กลับมาจากอาการบาดเจ็บได้ลงสนามแล้วแต่ตอนนี้ก็นะอยู่ในช่วงของการเรียกจังหวะต่างๆกลับคืนมานะก็ยังไม่รู้ว่าจะต้องใช้เวลานานขนาดไหนถึงจะกลับมาออกสตาร์ทเป็นตัวจริงได้กาบีก็พูดถึงในช่วงเวลาของการพักฟื้นนะครับ เอ็น เอ ซี แอล เอ็น ไขว้หน้าหัวเข่าฉีกขาดกาบีบอกว่าการบาดเจ็บครั้งนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในอาการบาดเจ็บที่หนักหนาสาหัสที่สุดในชีวิตของผมเลยผมเนี่ยได้เรียนรู้อะไรต่างๆมากมายได้เห็นคุณค่าของสิ่งต่างๆในชีวิตมากขึ้นเพื่อเก็บเอาไปเรียนรู้ว่าผมจะต้องทำยังไงหลังจากนี้ผมเนี่ยฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บทีละเล็กทีละน้อยต้องขอบคุณเพื่อนร่วมทีมขอบคุณครอบครัวที่อยู่กับผมในทุกๆวันแล้วก็ผมเนี่ยนะรู้สึกดีใจมากๆที่ได้กลับมาสู่ทีมได้ร่วมฝึกซ้อมกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งผมไม่ได้กำหนดเส้นตายของตัวเองนะว่าผมจะกลับมาเป็นตัวจริงเมื่อไหร่ตอนนี้เนี่ยผมอยู่ในช่วงของการเรียกจังหวะการเล่นกลับคืนมาให้ได้ในแต่ละเกมเพื่อฟื้นฟูฟอร์มที่เคยมีก่อนที่จะได้รับบาดเจ็บไปทีละเล็กทีละน้อยมันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างยากแต่ผมยังมีเวลาอีกหลายเดือนและผมก็มั่นใจว่าผมเนี่ยจะตามเพื่อนร่วมทีมคนอื่นได้ทันแน่นอนหลังจากผ่านไปเกือบ สิบเอ็ด เดือนเต็มผมมีความสุขที่ได้กลับมาลงสนามอีกครั้งแล้วก็แฮปปี้กับทุกนาทีที่ผมได้ลงเล่นสิ่งดีๆอย่างหนึ่งที่ผมได้พบเจอนะก็คือการ support จากแฟนบอลในวันที่ผมกลับมาคืนสนามเนี่ยโอ้โหผมได้รับคำนะเสียงปรบมือได้รับการตะโกนเรียกชื่อจากแฟนๆในสนามมันคือ moment ที่สุดยอดจริงๆนะผมเนี่ยจะพยายามอย่างสุดความสามารถเลยนะเพื่อที่จะกลับมาอยู่ในจุดที่ควรจะเป็นถามว่ากลัวอาการบาดเจ็บไหมกาบีบอกว่าผมไม่กลัว ผมเนี่ยพยายามที่จะลงสนามไปเล่นฟุตบอลในแบบที่ไม่ต้องคิดอะไรมากนะผมอาจจะต้องขอเวลาอีกสักนิดหนึ่งเพื่อกลับมาเป็นกาบีในแบบที่ทุกคนเนี่ยรู้จักนี่นะครับก็ผมเชื่อในความใจสู้ของกาบีอยู่แล้วนะคือผมไม่ห่วงเรื่องที่ว่าแบบจะแหยงอาการบาดเจ็บจะไม่กล้าเล่นไหมเพราะเราเห็นแล้วนะครับว่ากาบีเขาก็ทุ่มเทมุ่งมั่นแต่สิ่งที่เราก็ห่วงก็คืออย่าให้เขาแบบบาดเจ็บซ้ำเลยนะเอาใจช่วยอยู่เสมอนะครับเราก็เชื่อว่าแฟนๆบาร์ซ่าหลายคนก็น่าจะรู้สึกแบบเดียวกันส่วนแฟรงกี้เดยองครับเขาไปให้สัมภาษณ์กับสื่อซิโก้สปอร์ตนะของบ้านเกิดเนเธอร์แลนด์นะครับเขาพูดในทำนองที่ว่าตอนนี้ เขายังไม่มั่นใจว่าสภาพร่างกายของเขาเนี่ยจะฟิตพร้อมออกสตาร์ทเป็นตัวจริงให้กับบาร์ซ่าได้แล้วหรือยังที่ผ่านมาเนี่ยเขาเป็นตัวสำรองตลอดเลยเดยองบอกว่าผมจะลงเป็นตัวจริงในเกมเอลกลาซิโก้ได้หรือเปล่า พูดตรงๆนะผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันอาจจะเป็นไปได้ขึ้นอยู่กับว่าก่อนเกมเนี่ยผมรู้สึกยังไงจริงๆเกมกับเซบีย่าผมคงได้ลงสนามเป็นตัวจริงไปแล้วถ้าเกิดว่าไม่มีอาการหงุดหงิดทางร่างกายเกิดขึ้นนะมันก็เป็นเหมือนกับการเจ็บแบบเล็กๆน้อยๆซึ่งไม่รู้นะว่า ไอ้เล็กๆน้อยๆเนี่ยมันเกิดขึ้นในส่วนไหน ถ้าเกิดว่ามันเป็นส่วนข้อเท้าที่เดยองเพิ่งหายเจ็บกลับมาเนี่ยอันเนี้ยน่ากังวลแต่ถ้ามันเป็นส่วนอื่นเป็นส่วนกล้ามเนื้อขาหรืออะไรแบบเนี้ยอ่ะมันก็อาจจะไม่ได้ กระทบมากขนาดนั้นนะครับนี่ก็เหมือนกันผมว่า เดยองกับ กาบีเนี่ยก็คงต้องใช้เวลาอีกสักพักใหญ่ๆนะแต่ถ้าพูดถึงฟอร์มจริงๆเนี่ยตอนนี้มิดฟิลด์คู่กลางอย่างเปรดี้แล้วก็กาซาโดแม่งแบบลงล็อกลงตัวมากๆนะครับต่อให้กลับมาฟิตแล้วเนี่ยเดยองกาบีก็ต้องแข่งกับเปรดี้แล้วก็กาซาโดเรื่องของฟอร์มกันหน่อยต้องวัดกันครับว่าใครดีกว่ากันถึงจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง นะคือตอนแรกเรามองว่ากองกลางเราจะไม่พอนะแต่พอเห็นฟอร์มกาซาโดแบบนี้แล้วเนี่ยโอ้โหกลายเป็นกองกลางแม่งล้นด้วยซ้ำไปอ่ะก็ดีครับถือว่าเป็นเรื่องดีให้ฮันซี่ฟลิกเขามีตัวเลือกในการ rotation ในการสับเปลี่ยนหมุนเวียนนักเตะ นะเพื่อที่จะได้ฟิตสมบูรณ์กันอยู่ตลอดเวลา มาดูต่อครับที่วอยเชียกเชสนี่กันหน่อยนะก็ยังไม่ได้ มีโอกาสได้ลงเฝ้าเสาได้แสดงฝีมือเลยนะครับเขาก็ไปนั่งให้สัมภาษณ์กับสื่อนะโดนถามบอกว่ารู้สึกแบบหงุดหงิดหรือว่าไม่พอใจบ้างไหมกับการที่คุณเนี่ยเซ็นสัญญากับบาร์ซ่าแต่ยังไม่ได้เล่นเลยแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเมื่อไหร่เพราะว่าฮันซี่ฟลิกเนี่ยพูดเอาไว้เองนะว่าอินกี้เปนย่ากำลังทำผลงานได้ดี เชสนี่บอกว่า ผมเนี่ยพูดคุยกับเปนย่าพูดคุยกับฮันซี่ฟลิกเนี่ยเยอะมากๆนะเราคุยกันตลอดแต่ว่า พวกเขาเนี่ยก็ไม่ได้บอกเหตุผลใดๆในการปล่อยให้ผมเนี่ยนั่งเป็นตัวสำรองผมเนี่ยพูดกับโค้ชไปแล้วว่าผมพร้อมเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว แต่ว่าตอนนี้ทีมกำลังทำผลงานได้ดีถ้าเกิดว่ามันยังไม่พังหรือยังไม่มีอะไรจะต้องเข้าไปเปลี่ยนเนี่ยคุณก็ไม่จำเป็นจะต้องไปแตะต้องมัน ถ้าเกิดว่าผมอยู่ในฐานะของโค้ช ผมก็คงตัดสินใจแบบเดียวกันนั่นแหละผม น่าจะได้ลงเล่นในภายหลังจากนี้ตอนนี้ทีมกำลังทำผลงานดีมากๆนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนี่เชสนี่ก็เขาก็เป็นผู้ชายพอนะครับเขาก็แมนแมนอ่ะเนี่ยอย่างที่เขาบอกว่าถ้าเกิดมันยังไม่พังคุณก็อย่าไปแตะมันนะก็น่าจะพูดถึงเป็นย่านั่นแหละที่กำลังทำได้ดีตอนนี้นะครับอย่าเพิ่งไป ไปทำลายมันนะให้ความมั่นใจกับเปนย่าเหมือนเดิมไปก่อน นะครับ ทีนี้เรามาดูของฮันซี่ฟลิกครับนี่ก็ตอนนี้นี่กระแสนะเสียงชื่นชมต่างๆนะยกย่องเหลือเกินนะหลายคนแบบรู้สึกประทับใจมากกับเรื่องของฝีไม้ลายมือในการคุมทีมนะ การใกล้ชิดกับนักเตะเรียกความเชื่อมั่นเค้นฟอร์มของผู้เล่นในทีมออกมาได้ และนี่คือศึกเอลกลาซิโก้ครั้งแรกของฟลิกนักข่าวถามว่ารู้สึกยังไงฟลิกบอกว่าพูดตรงๆนะผมไม่ได้คิดมากเลยเป้าหมายของผมเนี่ยคือการเตรียมทีมให้พร้อมที่สุดเพื่อที่พวกเขาเนี่ยจะได้ลงเล่นกันอย่างสมบูรณ์แบบนักเตะมีแรงจูงใจที่จะลงเล่นในแมตช์นี้ผมก็เช่นเดียวกันมันจะเป็นแมตช์ที่ยิ่งใหญ่ เรื่องต่อมานักข่าวถามถึงเรื่องของการเล่น offside trap หรือกับดักล้ำหน้าอ่าฟลิกบอกว่ามีโค้ชหลายคนนะ ที่พยายามศึกษา แล้วก็มองดูว่าเราเนี่ย เล่นกับดักล้ำหน้าไปกี่ครั้งแล้วเราจะต้องทำให้ดีขึ้นกว่าเดิมในเกมกับบาเยิร์นมิวนิกเพราะว่ามันมีพลาดไปลูกหนึ่งก็คือลูกที่แซดนาบรีหลุดไปแล้วก็เปิดให้กับแฮร์รี่เคนนะครับฟิกบอกยังไม่พอใจเราต้อง offside trap ให้ดีกว่านี้นี่มันเป็นอันแบบบ่งบอกเลยว่านี่คือแผนการที่ฟิกอะนะใส่ให้กับลูกทีมจริงๆซึ่งเดี๋ยวเกมกับมาดริดเนี่ยโอ้โหมันจะเป็นตัวพิสูจน์เลยว่า offside trap ของบาร์ซ่าเนี่ย มันดีจริงหรือเปล่าเพราะว่าคู่กองหน้าที่จะต้องรับมือเนี่ยมันคือวินิซิอุสจูเนียร์กับคิลิยันเอ็มบัปเป้ที่มันมี speed เนี่ยปี๊ดปาร์ตนะครับ speed ต้นเนี่ยดีทั้งคู่ถ้าเกิดว่ากับดักล้ำหน้าไม่เจ๋งจริงเนี่ยโอ้โหโดนกระชากหายแน่ๆนะนี่ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ต้องวัดกันดูนะว่าจะดีจะ work หรือเปล่า ส่วนคำถามต่อมานะครับนักข่าวถามว่าคุณเลือกหรือยังว่าใครที่จะได้ออกสตาร์ทตัวจริงในตำแหน่ง playmaker หรือว่ากองกลางตัวรุก ฟิกบอกว่าผมยังไม่ได้ตัดสินใจ เฟมินโลเปสมีส่วนสำคัญในประตูที่เราพบกับบาเยิร์นมิวนิกเขาเป็นผู้เล่นที่ pressing ได้ดีมากแล้วก็ตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วในการจ่ายบอลให้กับลาฟินยาหลุดเข้าไปทำประตูแรก หลังจากที่กลับมาจากอาการบาดเจ็บเนี่ยเฟมินก็เล่นได้ดีมาตลอดทั้งในเกมกับเซบีย่าแล้วก็ในเกมกับบาเยิร์นมิวนิกด้วยในขณะที่ดานี่โอโมก็พร้อมแล้วที่จะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะผมจะตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งก่อนที่เกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้น จริงๆโอ้โหเดายากมากนะครับคือเดาไม่ถูกเลยผมอ่ะก็อยากเชียร์เฟมินให้ ลงเล่นต่อไป แต่ก็ไม่อยากมองข้ามความสามารถของโอโมแต่ถ้าผมจะต้องเลือกจริงๆผมอยากเลือกคนที่มันมีความมั่นใจอยู่ในตัวอยู่แล้วอย่างเฟมินน่ะให้น้องได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่องมากกว่าโอโมค่อยเป็นตัวสำรองไปนะครับค่อยเปลี่ยนในช่วงครึ่งหลังก็ได้ นะคือเราจะบอกว่าโอโมทำได้ดีกว่าในเกมใหญ่ๆอ่ะมันใช้คำนั้นไม่ได้แล้วไง เพราะสิ่งที่เฟมินทำในเกมกับบาเยิร์นน่ะมันเป็นบทพิสูจน์แล้วว่าเนี่ยคือ big player นะแม้ว่าเขาจะประสบการณ์น้อยกว่าโอโมแต่ในเกมกับบาเยิร์นน่ะเขาทำได้แบบดีสุดๆอ่ะ มันก็เป็นอีกหนึ่งตัวชี้วัดว่าเขาพร้อมที่จะ step up ตัวเองขึ้นมาเล่นในเกมที่มันมีความกดดันที่มันมีความเข้มข้นสูงอย่างเกมใหญ่ๆในแบบนี้ได้ นะครับผมขอเลือกไปที่เฟมินแล้วกันให้เฟมินได้ลงเล่นต่อไปก่อน นะแล้วถ้ามันไม่ดีถ้ามันไม่ work ก็ค่อยเปลี่ยนเอาโอโมลงไปส่วนลาฟินยาก็ไปเล่นปีกซ้ายเหมือนเดิม ต่อมานักข่าวถามฟลิกมีวิธีการรับมือผู้เล่นอย่างเอ็มบัปเป้และวินิซิอุสยังไงฟลิกบอกว่าเรารู้อยู่แล้วแหละว่าเราต้องทำอะไร อย่างที่ผมเคยพูดไปหลังจบเกมกับบาเยิร์นมิวนิกว่าเราเนี่ยยังมีช่องว่างให้ปรับปรุงแก้ไขกันได้อีกเยอะเลยในทุกๆเกมเราต้องปรับตัวไม่ว่าเราจะเล่นกับทีมอย่างบาเยิร์นหรือเล่นกับทีมที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วในลีกก็ตามแต่ละทีมเนี่ยก็มีสไตล์การเล่นที่แตกต่างกันออกไปในท้ายที่สุดเนี่ยผมเชื่อมั่นว่าทีมจะทำได้ดีนะเขาก็ตอบแบบกลางๆนะไม่ได้บอกว่าจะต้องใช้แท็กติกหรือใช้แผนไหนเป็นพิเศษ ทีนี้เรามาดูชูสกุนเด้นะครับก็ต้องบอกว่ากุนเด้เป็นคนที่ มีความกดดันคนหนึ่งอ่ะเพราะคุณก็ต้อง นะได้รับการจับตามองในเรื่องของการประกบ วินิซิอุสจูเนียร์ที่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในปีกที่ดีที่สุดของโลกณเวลานี้ นะครับที่ผ่านมาเคยเคยดวลกันมาแล้วหลายครั้งก็มีทั้งรับมือได้มีทั้งรับมือไม่ได้ปะปนกันไปกุนเด้บอกว่าการเจอกับเรอัลมาดริดเนี่ยมันเป็นเกมที่ยากเสมอเราได้ดูแล้วในเกมที่พวกเขาเจอกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นั่นแหละคือสิ่งที่พวกเขาทำมาตลอดมาดริดเป็นทีมที่รู้วิธีการจะเอาชนะคู่แข่งมันไม่สำคัญว่าพวกเขาเนี่ยจะเล่นยังไงบางครั้งพวกเขาก็เล่นดีมากๆบางครั้งก็เล่นแย่แต่พวกเขามักจะหาวิธีการคว้าชัยชนะได้อยู่เสมอ ถามว่าผมกลัววินิซิอุสไหมไม่ผมไม่กลัวเลยเขาเป็นผู้ท้าชิงบัลลงดอร์ตัวจริงและก็เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดด้วยแต่สำหรับผมอ่ะผมมองมันเป็นความท้าทายเพราะผมจะต้องอยู่ในพื้นที่เดียวกับเขาเนี่ยเกือบตลอดทั้งเกมแต่นี่แหละ มันก็เป็นความพยายามของทีมด้วยเช่นเดียวกันและผมก็มั่นใจว่าเราจะทำได้ดี วินิซุสเนี่ยไม่ใช่นักเตะที่คุณสามารถจะรับมือด้วยตัวของคุณเองเพียงคนเดียวได้ตลอด เก้าสิบ นาที เขาเป็นนักเตะที่มีความมุ่งมั่นและไม่ย่อท้อ แน่นอนมันจะต้องมีบางช่วงเวลาที่ผมเนี่ยจำเป็นจะต้องขอความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมทีมคนอื่นด้วย ซึ่งมันก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะ เพราะว่าฟุตบอลเนี่ยเป็นกีฬาที่เล่นกันเป็นทีมนะครับ ก็ตอบแบบไม่กดดันตัวเอง นะอันนี้ผมค่อนข้างชื่นชมนะที่กุนเด้พูดในทำนองนี้ว่าเฮ้ย ไม่ใช่ว่ามึงจะต้องแบบโยนภาระมาให้กูแค่คนเดียว ใช่กูเนี่ยจะต้องรับมือเขาส่วนใหญ่แต่ก็ต้องมีคนอื่นเนี่ยเข้ามาช่วยด้วยนะครับแล้วก็ คนที่จะมีส่วนจริงๆเนี่ยคือลามีนยามาลนะเพราะว่าเล่นอยู่ในแดนขวาเหมือนกันนะซึ่งหลังๆเราก็เห็นนะครับว่ายามาลเนี่ยลงมาช่วยกุนเด้เล่นเกมรับด้วยอันนี้ก็ต้องขอชื่นชมน้องเหมือนกัน นะครับ ทีนี้อ่ะเรามาดู ก็แอบมีดราม่าเล็กๆนะที่ผมแปลลงไปในเพจนะครับมีทั้งคนที่เห็นด้วยมีทั้งคนบอกว่าแหมก็มึงเคยเล่นให้กับบาร์ซ่านี่มึงก็เลยพูดแบบนี้แต่เอาจริงเขาพูดดีนะ เซคิโอกุนอาเกโร่ครับเขาก็เปรียบเทียบ นะลามีนยามาลกับวินิซุสจูเนียร์ อาเกโร่บอกว่ายามาลเนี่ยมีพรสวรรค์สูงกว่าวินิซุสแม้ว่าวินิซุสเนี่ยจะประสบความสำเร็จ แล้วก็มีประสบการณ์จากการคว้าแชมป์ต่างๆกับเรอัลมาดริดเนี่ยมากมายก็ตาม วินิซุสถูกจัดอยู่ในกลุ่ม top สามของโลก นะของผู้เล่นที่ดีที่สุดแต่ในแง่ของอายุและพรสวรรค์เนี่ยผมชอบยามาลมากกว่าผมอยากเล่นร่วมกับทั้งสองคนนะวินิซุสเป็นปีกซ้ายยามาลเป็นปีกขวาแล้วก็มีผมเนี่ยเล่นเป็นกองหน้า ถามว่าดราม่าไหมก็ สำหรับบางคนแต่ถ้าเอาอิงจาก fact อะความจริงอายุเท่ากันอะ ผมก็มองว่ายามาลเก่งกว่าอันนี้ไม่ได้พูดเพราะว่าในฐานะเป็นแฟนบาร์ซ่านะแต่ผมว่าแฟนมาดริดก็รู้อยู่แล้ว วินิซุสตอนอายุสิบเจ็ดอะถามว่าดีไหมก็ดีแหละแต่มันยังไม่ได้เท่ากับยามาลไง วีนี้เนี่ยมันมาเก่งสักตอนแบบอายุยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเนี่ย นะครับสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเนี่ยมันมาเก่งในช่วงนี้ นะอาเกโร่พูดถึงยามาลต่อนะครับบอกว่ายามาลเนี่ยสร้างความประหลาดใจให้กับหลายๆคนเพราะด้วย นะความที่เขายังเด็กมากๆเนี่ยเขาก็เลยทำสิ่งต่างๆที่ดูเหมือนว่าเขาอายุยี่สิบหกหรือว่ายี่สิบแปดปีพวกเราที่รักในฟุตบอลเนี่ยทุกคนจะสนุกกับการดูยามาลเพราะว่ามันมีนักเตะแค่ไม่กี่คนบนโลกนี้ที่ทำได้แบบเดียวกับเขา นี่ก็ชื่นชม นะครับส่วนการค้าแข่งกับบาร์ซ่านะกุลเขาก็ย้อนกลับไปเพราะว่าเล่นเขาเล่นกับบาร์ซ่าแค่ห้านัดแล้วก็เผชิญกับปัญหา กุลบอกว่าก็เวลาผ่านมาเกือบสามปีแล้วนะนับตั้งแต่ที่เกิดภาวะหัวใจเต้นผิดปกติ ที่บาร์ซ่าในตอนแรกเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากมากที่จะยอมรับ กับการที่ต้องออกจากวงการฟุตบอลผมเนี่ยต้องใช้เวลานานกว่าสามเดือนเพื่อตัดสินใจว่าผมจะกลับมาเล่นฟุตบอลได้หรือไม่แต่ในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยผมก็เลือกที่จะไม่กลับมา บาร์ซ่าในทีมชุดนี้เนี่ย คือความสุข บาร์ซ่าดันนักเตะจากอะคาเดมี่ขึ้นมาเสริมทีมอยู่เสมอ และด้วยการปรับปรุงเล็กน้อยพวกเขาก็สามารถสร้างทีมที่ยอดเยี่ยมได้คุณจะบอกว่าโค้ชคนใหม่เข้ามามีความเข้มงวด ผมเนี่ยไม่รู้จักกับฟลิกเป็นการส่วนตัวนะแต่ผมพอจะเดาได้ว่าฟลิกเนี่ยเรียกร้องจากลูกทีมมากขนาดไหนนั่นก็ทำให้สามารถดึงสิ่งที่ดีที่สุดออกมาจากตัวของนักเตะแต่ละคนได้นี่เขาก็ชื่นชมฮันซี่ฟลิก นะครับ มาที่หลุยส์ฟิโก้ครับก็ตำนานทีมไหนดีล่ะ ตำนานมาดริดแหละนะครับเขาก็พูดถึงเอลกลาซิโก้หนนี้ฟิโก้บอกว่า เอลกลาซิโก้เนี่ยมันเป็นเกมที่คาดเดาไม่ได้ ทุกคนต้องการที่จะดูเกมนี้ มันจะเต็มไปด้วยความ aggressive ความก้าวร้าวไม่สำคัญว่าทีมใดจะเล่นได้ดีหรือไม่ดีแต่เวลามาเจอกันเนี่ยมันจะเป็นเกมที่คู่คี่สูสีเพราะว่าผลลัพธ์เนี่ยคาดเดาได้ยาก ผมคิดว่ามันจะเป็นเกมที่ดีนะมาดริดเนี่ยก็จะมีความได้เปรียบอยู่บ้างเพราะว่าพวกเขาเล่นในถิ่นของตัวเองและพวกเขาต้องการชัยชนะเพื่อที่จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำบาร์ซ่าเป็นทีมที่มีส่วนผสมระหว่างผู้เล่นประสบการณ์กับแข้งดาวรุ่ง แต่ว่าเป็นดาวรุ่งที่มีพรสวรรค์สูงและก็มีคุณภาพถ้าเกิดคุณไม่มีสิ่งเหล่านี้เนี่ยคุณก็จะทำไม่ได้ นะเลวานดอฟสกี้เนี่ยเป็นเหมือนกับแกนหลักของทีมเขากำลังทำในสิ่งที่เขาทำมาตลอดอาชีพการค้าแข้งนั่นก็คือเป็นเหมือนกับเสาหลักให้กับบาร์ซ่าชุดนี้นี่นะครับเขาก็ไม่ได้แบบออกตัวฝั่งใดฝั่งหนึ่ง นะอ่ะทีนี้เรามาดูคาดการณ์ครับรายชื่อที่คาดเตะตีสองนะย้ำกับเพื่อนๆอีกทีก็สถิติในการพบกันหลังสุดเนี่ยถ้าเป็นเกมอย่างเป็นทางการทั้งบอลลีกแล้วก็บอลถ้วย บาร์ซ่าแพ้มาดริดติดต่อกันมาสี่นัดแล้ว นะครับจากช่วงก่อนหน้านี้ในยุคของชาบีที่โอ้โหชนะได้ติดติดกันเนี่ยก็นะแพ้สืบเนื่องมานะแต่ว่าจะชนะได้ก็คือเป็นเกมแบบ pre-season นะเป็นเกมแบบอุ่นเครื่องเนี่ยจะชนะได้ นะครับก็มาดริดครับปัญหาของพวกเขาคือหนึ่งไม่มีตีโบกุ๊กตัวถามว่าส่งผลไหมก็นิดนึงแหละเพราะว่าระดับของกุ๊กตัว เราก็เห็นแล้วโอเคลูนินอาจจะดีนะก็ ฝีมือใช้ได้แต่กุ๊กตัวมันมันอีกขั้นหนึ่งไปแล้วอะไม่อย่างนั้นเขาก็ไม่ยึดตำแหน่งตัวจริงมาจากลูนินหรอกถูกไหม แล้วก็แนวรุกเนี่ยเหลือผู้เล่นค่อนข้างน้อยนะครับ โรลิโก้บาดเจ็บนะก็ถือว่าเสียหายครับ เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะจัดทัพยังไง แต่ผมเชื่อนะ ผมเปิดดู WhoScored เนี่ย ผมเชื่อว่าอันเช่จะปรับกลับไปใช้แผนเดิมในฤดูกาลที่แล้ว ซึ่งเผลอๆมันอาจจะน่ากลัวกว่าเดิมด้วยซ้ำไป นะครับ ก็คือเอาวินิซิอุส นะยืนเป็นหน้าคู่กับเอ็มบัปเป้ โดยมีจูดเบลลิงแฮมเนี่ยเป็นกลางรุกนะครับ แล้วก็มิดฟิลด์ กามาวินก้า ชัวเมนี่ เฟเดริโก บาเบเด แนวรับมีเมนดี้ รูดิเกอร์ มีดิเตา แล้วก็บาสเกตนะครับ ส่วนประตูเนี่ยก็เป็นลูนิน ส่วนฝั่งของบาร์ซ่าครับ เป็นย่าเฝ้าเสา แบ็คขวากุนเด้ แบ็คซ้ายเบลเด้ครับ คู่เซนเตอร์คูบาซี่กับมาติเนส มิดฟิลด์เปรดี้กาซาโดครับ แนวรุกยามาล เฟมินโลเปส ลาฟินยา แล้วก็หน้าเป้าโรเบิร์ต เลวันดอฟสกี้ นี่คือ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงเซตเดียวกับเกมที่เจอกับบาเยิร์นมิวนิก นะครับ ทีมชุดนี้เนี่ยบาร์ซ่ามีค่าเฉลี่ยอายุอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ปีนะ ถือว่าเป็นทีมที่ มีค่าเฉลี่ย น้อยที่สุดในบรรดาทีมใหญ่ของยุโรป ส่วนฝั่งมาดริดเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดเก้า ก็มันก็ไม่ได้เยอะ นะครับ ขอดูคาดการณ์จาก WhoScored หน่อย ตึ๊ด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  สามสาม WhoScored มึง play safe อ่ะมึงให้เสมออ่ะ <laughs> โอ้นะครับ คือผมมองว่าอย่างที่ผมโพสต์ไปเมื่อวานผมไม่ได้ออกตัวนะ ที่ผมบอกว่าการชนะบาเยิร์นเนี่ยมันเหมือนเป็นแบบการปลดล็อกความรู้สึกทุกสิ่งทุกอย่างแล้วอะเกมนัดเนี้ย คือถามว่าแพ้มันผิดหวังไหมมันก็ผิดหวังแหละ มันก็อยากจะชนะ แต่มันก็คงไม่ได้แบบโอ้รู้สึกเศร้า รู้สึกเสียใจ รู้สึกเซ็ง นะครับ ก็แค่รับมือกับการโดนล้อแค่นั้นเอง แต่ถ้าชนะได้แม่งก็คือแบบ ความยอดเยี่ยมอะแต่ถ้าชนะเกมเนี้ย ความรู้สึกมันจะไม่กระชากอารมณ์เหมือนกับการชนะบาเยิร์นแล้วอะ มันจะสู้กันไม่ได้แล้วนะเพราะว่าเกมกับบาเยิร์นแม่งคือที่สุดของที่สุดแหละ นะแต่ก็อยากเห็นทีมคว้าชัยชนะนะครับอ่ะก็เหมือนเดิม ผมจะไม่ขอฟันธงแล้วกัน นะครับแต่ถ้าเกิดว่าผมต้องฟันธงจริงๆผมจะฟันธงว่าบาร์ซ่าชนะสามประตูต่อหนึ่งอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นขวัญตื่นสกอร์อีกหรือเปล่านะครับถ้าเกิดเกมนี้เราชนะช่องว่างจะหนีเป็นหกแต้ม แต่ถ้าเกิดว่าแพ้ คะแนนจะเท่ากันที่ยี่สิบเจ็ดแต่ว่าเราจะยังเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับเพราะว่าวัดกันที่ประตูได้เสียคือลาลิก้าเนี่ยถ้ายังเจอกันไม่ครบสองนัด เขาจะวัดกันที่ประตูได้เสียแต่ถ้าเจอกันครบสองนัดแล้วเนี่ยเย่าเยือนเขาจะวัดกันที่ head to head นะครับอ่ะก็ตีสองคืนนี้รู้กัน ย้ำอีกที คืนนี้จะมีไลฟ์ดูบอลด้วยนะครับ ห้ามพลาด นะใครที่แบบอยากจะเปิดประสบการณ์ดูบอลไปพร้อมกันเจอกันตีสอง นะสองชั่วโมงยาวๆ ไม่รู้ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงนะ แต่ว่าก็เรียนเชิญเพื่อนๆนะครับ เปิดสองจอก็ได้นะดูบอลไปด้วยนะครับ ฟังผมไปด้วยได้นะอ่ะนี่คือทั้งหมดในวันนี้คิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ แล้วก็ฝากสปอนเซอร์ทุกๆเจ้าด้วย รวมไปถึงไข่ทิมเมอร์นะครับ ก็ลิงก์อยู่ด้านล่างแล้วนะ ก็เลื่อนลงไปแล้วก็อุดหนุนกันได้นะครับอ่ะเจอกันใหม่ค่ำคืนนี้วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ